คู่ต่อกรนั้นยี่สิบสามครับจาริวบานหรือว่าเพื่อนๆเรียกว่า
ก็ไม่แปลกเลยครับนักมวยมีเวลาพักฟื้นหนึ่งวันนี้ร่างกายนี่ตาสดใสครับโอ้โหแทงขวาครับต้องหนีเลยครับสี่แควลูกนี้
แม่ สะดุ้งถึงตา โอ้ย ดู
และวัยเพียงแค่ยี่สิบสามปีนะครับ หนทางยังอีกยาวไกลครับ เสียบซ้าย
ว่าอเมริกันหัวใจไทยไปแล้วครับแบบนี้ครับ โอ้ย
ตามกันต่อยกสองเลยครับเด็ดมวยเดือด เดินเร็วนะครับจาริวบานเลยครับ ไม่กลัวอยู่แล้วล็อกคอได้คีบไว้ดึงมาตีได้ไหม สี่แควก็ได้ แข่งซ้ายวันนี้ออกน้อยไปนิดครับสี่แคว โอ้โห
ดูครับ แล้วจาริบานนี่แม่ พูดง่ายๆเตะไปนี่ไม่สะเทือนครับดูครับบังโต้สวนได้ทุกเม็ดครับ
โอ้โห ไปร่างกายช้าลงเลยครับ อัดลำตัวอีกโอ้โหศอกซ้าย
โอ้ โอ้ย สายตบ
โอ้โหหล่นครับเจอศอกครับ โอ้โหโชคดีจริงๆครับไปนอนตรงป้ายสามเหลี่ยมพอดีครับก็ยืนรออย่างนี้โอ้โหเหนื่อยครับลำบาก
คิดเอาบนเวทีเนี่ยบางทีบางครั้งมันโดนก่อนก็จุกก่อนไปก่อนครับ
อ้าวโอ้โหโดนอะไรนี่ตอนนี้ครับจาริวบานครับเอาชนะคะแนนสี่แควทีเอ็นมวยไทยไปได้ครับ